กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Moonlight Blade ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Tutor ซี พี ดี เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูนะครับผมในรายละเอียดการอัพ patch ที่ <coughs> อัพขึ้นมาในวันที่ สิบหก นะครับผมตุลาคมเนาะว่ามีอะไรบ้างนะ เริ่มต้นเลยก็คือเราสามารถอัพเลเวลเป็น เจ็ดสิบสอง ได้นะครับผม แล้วซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มี dungeon มาใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งจะเปิดในเวลาเที่ยงนะครับผม นั่นก็คือ dungeon ที่มีชื่อว่าอันนี้เลย นี่ เขาเรียกว่าอี้น้ำป่วยนะครับผม เป็นวังซิ่วทีทั่วไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวในวันที่ จะถึงนี้อีกก็จะมีวังซิ่วทียากนะครับ ตอนเลเวล เจ็ดสิบสี่ ซึ่งของในดันเนี่ยสามารถเอาไปทำ เอ่อ เสื้อผ้าอันใหม่ได้นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะต้อง มาดูกันนะครับว่า ดันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มี mechanic มี อ่า achievement ยังไงบ้างที่ต้องไปเก็บนะครับผม แล้วก็ ส่วนต่อมานะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของ อ่า ในหมวดของวิทยายุทธนะครับผม ซึ่งเราสามารถอัพเลเวล skill ได้นะครับผมเป็น สามสิบหก นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของชีพจรนะครับที่ปลดมาใหม่นะครับผม คือเราสามารถอัพเวลเพิ่มได้นะครับในเส้นอินเว่ยนั่นเองนะครับผม ซึ่ง ก็ถ้าใครมี แต้มศิลาบริสุทธิ์พร้อมแล้วนะครับ ก็กดอัพได้เลยแบบนี้เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเวลต่อไปเราจะต้องรอตอน เจ็ดสิบสาม นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย เราก็หาศิลาใส่ไปก่อนนะครับ แปะๆไปนะฮะ อย่างนี้ โอเค ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของ skill guild เนาะ ถ้าจำไม่ผิด skill guild ที่เราจะต้องอัพก็จะเป็นในส่วนของ skill guild แท็บที่สองนะครับ หรือ skill ระดับกลางนั่นเองเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะ นี่ดูมีทั้งหมด สาม ช่องนะครับ แล้วก็ช่องละ สิบ เลเวลใช่ไหม แล้วก็ต้องอัพกันแล้วนะครับผม ก็ผมเชื่อว่ามันไม่พอแน่ๆนะฮะ อืม เพราะว่าผมก็ไม่ได้เตรียมนะครับรอบนี้ ไม่พอไม่เป็นไรนะครับ เงินไม่พออีกต่างหากนะครับ เออ ก็เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ช่องละ สิบ เลเวลนะครับ ถ้าใครเป็นสายภายในนะครับ ผมก็แนะนำให้เอา Echo กับ Cri Echo Resist ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายภายนอกก็ให้ทำ Cri กับ Cri บวก Echo Resist นะครับผม แล้วค่อยมาเติมส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนผมนี้วันนี้ไม่พอเงินหมดนะครับ เมื่อวานขัดเกลามานะครับ <laughs> ไม่น่าเลยนะครับ โอเค ในเมนูส่วนถัดไปนะครับ ที่เราสามารถอัปเกรดกันได้นะครับผม ก็คือวันนี้เนี่ย เราสามารถสร้างอุปกรณ์ชิ้นที่สามได้นะครับ ก็คือ เอ้ย ชิ้นที่สี่ดินะ เราสร้างมาแล้วสามอันนึงก็คือสร้อยนะครับ กำไล จี้นะครับ วันนี้เราสามารถสร้างแหวนได้นั่นเองนะครับ ผมก็กดสร้างอุปกรณ์ได้เลยนะครับผมแบบนี้ ต่อมานะครับผม วันนี้เราสามารถทำอะไรได้อีกนะ ก็คือเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ครับผม ในส่วนของหลอมเทวะนะครับผม โดยตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำเป็นเลเวลหกได้แล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้มันปลดในเลเวลเจ็ดสิบสองนั่นเอง เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวผมก็ลองไปดูก่อนว่าสามารถ เอ่อ หาหินแดงมาอัพได้ไหม เดี๋ยวไปดูในร้านค้าตำลึงก่อนนะ อ่ะ มีนะ เมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่อ่ะ อัปเกรดนะครับ หลอมเทวะ ผมมี สิบหก ต้องการอีก เท่าไหร่นะ สิบเก้าชิ้นปะ เออ สิบเก้าชิ้น ไม่สิ ยี่สิบเก้าอ่ะ สิบเก้าชิ้นดิ ผมนับเลขถูกป่ะเนี่ย ผมเพิ่งตื่นด้วย อ่า แล้ววันนี้เดี๋ยวผมไปเปิดกล่องที่ได้มาอีกสองอันนะครับ กล่องกล่องกล่องอยู่ไหนนะ อันนี้ผมซื้อแพ็คมาเมื่อวานนะ คลิปเมื่อวานที่ผมไปซื้อแพ็คมาก็คืออันนี้ ใช้งาน สองชิ้น ถูกไหมอ่ะ อึ๊บ ปึ้ง เข้าไป ครบนะครับ ก็อัพให้ดูเลยนะ นี่ อ่า อัพได้อีกนะครับผม ผมว่าน่าจะอัพได้ถึงเวลสิบหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ในส่วนนี้ ถ้าใครมีกำลังพอเนาะ ซื้อนี่มาอัพได้เลยนะครับ โอเค ต่อมาถามว่ามีอะไรอัปเดตมาอีกก็ เดี๋ยวนะ ดูก่อน อืม คร่าวๆตอนนี้น่าจะหมดแล้วเนาะ ระบบบ้านก็ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ ต้องรอเวลเจ็ดสิบสาม อืม อ่า แล้ววันนี้เราก็จะมีรูปปั้นดันใหม่ด้วยนะฮะ ซึ่งนี่เลยก็จะเป็นดันพวกนี้นะครับ เราก็จะมี CP เพิ่มขึ้นวันนี้นั่นเอง โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไล่เรียงเนื้อหามาพอสมควร เหมือนว่ามันจะยังเหลืออยู่แหละ น่าจะเป็นหมวดนี้ เออ ผดุงธรรม ใช่ใช่ ผดุงธรรม มันจะเปิดอันที่สี่มาใช่ไหมครับ เนี่ยเราสามารถที่จะส่ง เอ่อ คู่หูของเรานะครับ ไป ลง dungeon ได้นะครับผม ซึ่ง dungeon ที่ว่าเนี่ยคือพวกหิมะเนาะ หิมะคืออันไหนนะครับ หิมะคือ ที่เรา ลงกันเป็นประจำนะครับ ที่มันมีหลายๆรอบอันเนี้ย เออ นี่ เราสามารถส่ง เอ่อ เขาเรียกว่าคู่หูที่เรามีอยู่เนี่ย ไปลงผดุงธรรมในหมวดนี้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าให้ลงตาม stack ตรงนี้นะ ซึ่งน่าจะดีที่สุดนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะมีคร่าวๆเพียงเท่านี้แหละนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครที่เอ่ออยากรู้เรื่องอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เหมือนกัน เฮ้ย ผมลืมอีกแล้ว มีอีกอันนึง เออ ผมก็ว่าผมจดนะ แล้วผมลืมชะโงกหน้าไปอ่าน มันอยู่ในแลกเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็เป็น เอ่อ เดี๋ยวนะ ร้านค้าประลองนะครับผม เป็นหลอมศาสตรานั่นเอง หลอมศาสตราส่วนกำไรขั้นสองนะครับผม ที่ทุกคนสามารถซื้อมาใช้กันได้แล้วในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมซื้อมากันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเลเวลเจ็ดสิบสามมันจะปลดอีกสองอันนะครับ อันนี้ใช้ สามพัน แต้ม เรามีพอดีเราก็ซื้อเลย เราก็ไปอัพเลยนะครับ ก่อนจากกันนะ อัพให้ดูเลย ปึ้ง CP ขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมว่าหมดแล้วแหละเนอะ สำหรับ patch เจ็ดสิบสอง ที่อัพในเช้าวันที่ สิบหก ตุลานะครับผม ก็ขอให้ทุกคนเล่นเกม Moonlight Blade อย่างมีความสุขนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาแนะนำให้ทุกคนอีกนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณครับ